ท่านผู้ชมคะงานนี้บอกได้เลยนะคะว่าเดือดสุดๆค่ะ เรื่องราวพีคแล้วพีคอีกนะคะทำเอาคนที่ติดตามดราม่าเรื่องนี้ค่ะ ร้องฮักกันเป็นแถวค่ะ เมื่อหนุ่ม ILLSLICK นะคะและสาวจอยค่ะ อดีตแฟนสาวนะคะแลกกันคนละหมัดค่ะ ไม่มีใครยอมใครงัดหลักฐานแฉโต้กันลากไส้นะคะ งานนี้ฟ้องมาฟ้องกลับค่ะ ILLSLICK ลั่นแค่เป็นห่วงเห็นน้องสาวบอกว่าป่วยหนักอาจจะตายนะคะ แต่สุดท้ายป่วยปลอมหรือเปล่าทางด้านของสาวจอยค่ะ อดีตแฟนสาวซัดกลับเต็มข้อไม่ทนแล้วแต่งเพลงก็พอไม่ต้องแต่งเรื่องนะคะ ยันไม่เคยติดต่อไม่เคยคุย แล้วก็ไม่ได้อยากเจอด้วย งานนี้บอกได้เลยนะคะว่าอย่าเพิ่งตัดสินใครค่ะ ต้องฟังให้จบก่อน สืบเนื่องจากกรณีนะคะที่ ILLSLICK ค่ะนักร้องหนุ่มนะคะทำเอาแฟนคลับค่ะช็อกเลยนะคะ หลังจากที่นักร้องแรปเปอร์ชื่อดังนะคะแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงในตำนานค่ะ ได้ประกาศเลิกลากันกับแฟนสาวคนล่าสุดอย่างลิลลี่นะคะและเป็นผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการค่ะ โดยงานนี้นะคะ เจ้าตัวค่ะดูเหมือนว่าจะกลับไป return รักเก่ากับคุณจอยหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าในเพจหลักของ ILLSLICK ค่ะได้มีการโพสต์ภาพโน้มลงไปจูบคุณจอยนะคะอดีตแฟนสาว รวมทั้งยังมีภาพกอดค่ะ แล้วก็ได้โพสต์ข้อความทำนองที่ว่าเพื่อไม่ให้สร้างความเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็สร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนชีวิตปัจจุบันคนที่รักแล้วก็ไว้ใจเนี่ยแค่คนเดียวเลยก็คือตอนนี้กำลังคบหาอยู่กับคุณจอย ตอนนี้นะคะ คุณจอยมีอาการป่วยรักษาตัวไม่อยากจะให้เกิดความไม่สบายใจกับคนป่วยทำให้ตนเองเนี่ยทำงานเพลงไม่ดีด้วยเป็นห่วงคนที่รัก แล้วก็ห่วงคนฟังจะเข้าใจผิดชีวิตที่ผ่านไปแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่ขอพูดก้าวล่วงถึงบุคคลใดๆ แต่ว่าการกระทำใด ๆ ของคนอื่นที่ไม่ใช่ตนและจอยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำเหล่านั้น แต่ไม่นานข้อความดังกล่าวนี้ก็ถูกลบออกไปนะคะ เหตุทัวร์ไปลงคุณจอยช้ำเลยค่ะ เพราะว่าไม่เชื่อนะคะว่าหนุ่ม ILLSLICK เนี่ยจะเป็นคนโพสต์โพสต์นี้เองขณะที่ทางด้านของลิลลี่ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะ ในตอนแรกเนี่ยก็บอกว่างงๆเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไหวอยู่ และก็มีเหล่าแฟนคลับนะคะเข้าไปให้กำลังใจสาวลิลลี่กันอย่างมากมายค่ะด้านแฟนคลับของหนุ่ม ILLSLICK นะคะแม้บางส่วนค่ะจะออกมาระบุนะคะว่าขอเสพแค่ผลงานก็พอไม่เสพเรื่องส่วนตัวแต่บางส่วนค่ะก็มองว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนเนี่ยก็ควรจะออกมาเคลียร์นะคะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะมันทำให้เกิดดราม่าค่ะกับทางผู้หญิงทั้งสองฝั่งนะคะส่วนคุณอิวเนี่ยดูเหมือนว่าจะลอยตัวเกินไปหรือเปล่าขณะที่ทางด้านของคุณหมิวค่ะน้องสาวของคุณจอยนะคะแล้วก็คุณลิลลี่เนี่ยต่างก็ออกมานะคะโร่ชี้แจงยิบเลยในมุมที่ตัวเองถูกกล่าวหากันนะคะโดยทางฝั่งของคุณหมิวค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะว่าคนรู้ไม่จริงคนรู้ดีเต็มไปหมดเลยอย่าตัดสินใจจากที่เห็นอย่าคิดเองว่ารู้ภาพที่ดูเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟังดังนั้นเนี่ยจึงไม่ควรตัดสินใครจากการฟังความข้างเดียวโลกมายาจอมปลอมโดยเสียงของคนคอมเมนต์ส่วนใหญ่ในตอนนั้นค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าก็เห็นใจกันทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งฝั่งของสาวลิลลี่แล้วก็คุณจอยเลยนะคะโดยสรุปแล้วนะคะคุณหมิวค่ะเจ้าของโพสต์นะคะก็เป็นน้องสาวของคุณจอยนั่นแหละค่ะได้ออกมาชี้แจงเหตุผลนะคะที่เธอออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเธออยากจะปกป้องพี่สาวของเธอนะคะเนื่องจากมีกระแสโจมตีไปที่คุณจอยค่ะนับได้ว่ามากอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งเธอเนี่ยยืนยันได้เลยว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีใครแต่ถ้าหากว่าใครโจมตีพี่สาวเธอเธอก็พร้อมที่จะแหกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งของเธอและพี่สาวเนี่ยทนมาตลอดไม่ตอบโต้นะคะโดยเรื่องนี้กันท่านผู้ชมค่ะก็มีเหล่าแฟนๆหลายคนเลยนะคะไม่เชื่อค่ะว่าคุณ ILLSLICK เนี่ยจะเป็นคนโพสต์เองนะคะเพราะว่าเนื่องจากนักร้องหนุ่มค่ะห่างหายจากโซเชียลไปนานนะคะบางคนก็ถามว่างงพี่อิวพิมพ์แบบนั้นจริงหรอครับหรือว่าแอดมินซึ่งคุณหมิวนะคะได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ไปค่ะด้วยคลิปเสียงที่โทรถามทาง ILLSLICK นะคะโดยปลายสายค่ะนักร้องหนุ่มนะคะได้ยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนนั่งพิมพ์เองแล้วก็โพสต์เองกับมือค่ะขณะที่ทางฝั่งของคุณลิลลี่นะคะหลังจากที่เธอค่ะได้ออกมาโพสต์ไปนะคะว่างงเหมือนกันนะคะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเมื่อทางฝั่งของน้องสาวคุณจอยนะคะได้ออกมาพูดค่ะรวมไปถึงกระแสข่าวที่มันแพร่หลายนะคะก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะว่าตัวสาวลิลลี่เองเนี่ยเธอก็โดนไปด้วยเช่นกันนะคะกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นทั้งคำกล่าวหาต่างๆนานาค่ะที่ชาวเน็ตสงสัยนะคะแต่สาวลิลลี่เธอก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะคะให้คำถามมันคาใจอยู่นานค่ะเจ้าตัวได้ออกมาร่ายยาวชี้แจงตอบทุกข้อสงสัยเลยนะคะแบบเคลียร์กระจ่างค่ะและยืนยันนะคะว่ากับอดีตแฟนหนุ่มอย่าง ILLSLICK เนี่ยจบลงได้ด้วยดีนะคะและเธอค่ะก็เป็นคนตัดสินใจนะคะเป็นฝ่ายขอเลิกเองด้วยโดยที่ทั้งคู่ค่ะยังคงร่วมงานกันได้อยู่นะคะแต่ว่าแค่ไม่ไปต่อในฐานะแฟนแล้วเท่านั้นขณะที่ในโลกโซเชียลค่ะทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งคุณหมิวแล้วก็คุณจอยค่ะหรือว่าคุณลิลลี่เองนะคะต่างก็ถูกชาวเน็ตค่ะจี้ถามนะคะในข้อสงสัยต่างๆมากมายแบบไม่ลดละจนสุดท้ายค่ะสาวลิลลี่นะคะก็ได้ออกมาโพสต์ทิ้งท้ายนะคะวอนให้เจ้าตัวก็คือหนุ่ม ILLSLICK เนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องนี้โดยด่วนเนื่องจากว่ามันไม่แฟร์กับทั้งเธอและกับผู้หญิงอีกคนนึงค่ะจนกระทั่งไม่นานนะคะ ILLSLICK ค่ะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวประกาศโสดค่ะส่วนเรื่องที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้เจ้าตัวรับจบเองเลยนะคะว่าเป็นความเข้าใจผิดของตัวเองล้วนๆเลยประมาณว่าเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงจริงๆแล้วผมกับคนที่คบกันเพื่อนๆที่สนิทกันเนี่ยผมจะรู้ว่าเราไม่ได้คบกันแบบแฟนมาสักพักแล้วแต่ผมยังทำงานร่วมกันปกติมีความรู้สึกหวังดีต่อกันแต่ในระหว่างที่ผมไม่ได้คบกับใคร มันก็มีความผิดพลาดอยู่ตรงที่ว่าผมติดต่อสื่อสารผ่านบุคคลหนึ่งตลอด และทำให้ผมเกิดความเข้าใจผิดว่าผมกำลังคบกันกับบุคคลหนึ่งอยู่ ซึ่งผมเพิ่งได้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดของผมเพียงฝ่ายเดียว เพียงเพราะคำว่าอาจจะและพอผมได้ยินว่ามีคนบอกว่าป่วยในตอนแรกเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกสงสารอย่างจับใจครับ ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้คบหากับใครเลยครับ ทุกวันนี้อยู่แต่กับหมาป่า และคุณผู้หญิงที่ถูกกล่าวชื่อเอาไว้ในโพสต์แรกจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้คุยกันครับ ไม่ได้คบกัน ไม่ได้มาเจอกันหรือว่ารักกันเป็นความเข้าใจผิดของผมเอง ส่วนเรื่องของแฟนเก่าที่ผมต้องมาทำให้ชัดเจนในใจของผมจริงๆแล้ว ยังมีแต่ความรู้สึกที่ดีให้ยังเป็นห่วงเสมอ ขอแค่ต่อไปนี้คนฟังจะได้ทุกอย่างที่มาจากผมเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าทะเลาะกันนะครับ และเหตุผลที่ไม่ได้ออกมาชี้แจงตั้งแต่แรกนะคะหนุ่มอิวค่ะได้บอกว่าเจ้าตัวนั้นป่วยนะคะเพราะว่าล้มนั่นเองค่ะโดยพยายามจะเข้าไปอัดเพลงจนได้มีการล้มลงนะคะแล้วก็มีอาการอ้วกด้วยค่ะหนุ่มอิวนะคะได้เล่าว่าผมเนี่ยจึงใช้เวลาที่เหลือจากนั้นในการพักฟื้นแต่ทุกครั้งที่ผมลุกขึ้นมาได้เนี่ยจะต้องได้รับโทรศัพท์จากบุคคลคนหนึ่งให้ลุกขึ้นมาแก้ตัวให้คนโน้นหน่อยให้คนนี้หน่อยวันนี้ผมแก้ตัวให้แล้วนะครับหวังว่าจะไม่ได้รับโทรศัพท์อะไรแบบนั้นอีกหรือแอบอัดคลิปเสียงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตขอเวลาพักฟื้นสักพักนะครับและเวลาสำหรับดูแลสัตว์ร้ายที่ไม่มีใครคิดจะรักพวกนี้ทั้งหมดเป็นความผิดของผมแต่เพียงผู้เดียวครับนอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าสรุปผมโสดนะครับและจากโพสต์ดังกล่าวนี้เองค่ะท่านผู้ชมค่ะทำให้หลายคนนะคะคิดว่าน่าจะจบแล้วนะคะแต่ปรากฏว่ายังมีอีกหลายคนเลยค่ะที่ไม่ค่อยเข้าใจนะคะในสิ่งที่คุณอิลสลิกนะคะได้โพสต์ออกไปค่ะจึงได้เป็นเหตุทำให้พี่อิวนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะโดยระบุว่าจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ติดต่อกับใครไปก่อนเลยในครั้งแรกสุดมีคนโทรมาติดต่อมาก่อนผมก็มีหลักฐานเขาแจ้งว่าติดต่อมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมลงเพลงใหม่พร้อมกับรูปของคนที่ผมเคยรู้จักซึ่งผมเนี่ยใช้รูปนั้นเพราะว่าเหตุผลส่วนตัวอย่างหนึ่งจากนั้นคนที่ติดต่อมาหาผมเขาก็บอกว่าคนที่ผมเคยรู้จักเนี่ยกำลังป่วยหนักเป็นมะเร็งปากมดลูกหนักขนาดที่ล้มในที่สาธารณะหลายครั้งอาการเจ็บปวดร้ายแรงใช้คำว่าก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนและคนป่วยเนี่ยก็ไม่ยอมไปรักษาตัวด้วยบอกว่าต้องเป็นผมเท่านั้นถึงจะยอมไปรักษาอยากจะให้เป็นคนที่ไปรับแล้วก็พาไปช่วยทำเป็นคบหาในวาระสุดท้ายอย่างน้อยเนี่ยอาการก็น่าจะดีขึ้นสภาพจิตใจจะดีขึ้นและบอกอีกว่าไม่ได้จ่ายค่าบ้านมาหกเดือนแล้วผมก็คิดไปเองว่าคงจะป่วยหนักไม่ได้ทำงานคิดว่าไม่เคยช่วยเหลืออะไรและในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแฟนเป็นจังหวะที่คิดว่าพอจะทำได้ก็เลยยินดีทำและได้โพสต์ตามที่ขอในตอนแรกๆนั่นเองตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเท่านั้นน่าจะพอแต่หลังๆเนี่ยเริ่มบังคับให้พิมพ์ตามที่ตัวเองบอกเป็นข้อๆให้ผมถ่ายคลิปแต่ว่าผมเนี่ยไม่ทำเพราะว่าทำไปมากเกินแล้วเริ่มใช้คำหยาบพูดโวยวายแล้วก็บังคับให้รับคอนเสิร์ตตอนนี้ให้พาออกงานคู่กับเขาเพื่อไม่ให้สังคมโจมตีผมเห็นน้องเขาส่งรูปแชทกับพี่สาวมาให้ผมเห็นคำว่าบอกเขาว่าให้เขาออกไปรับงานตอนนี้กูจะได้ออกไปหาเขาให้คนเห็นว่าเป็นแฟนกันจริงได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสโจมตีกูอยู่ ซึ่งผมต้องดูแลหมาป่าไม่มีคนทำหน้าที่แทนได้ผมทิ้งหมาป่าไม่ได้ผมออกไปตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วและผมเนี่ยก็เลยแปลกใจที่ว่าคนป่วยขนาดนี้ทำไมถึงอยากจะไปคอนเสิร์ตมากกว่ารักษาตัวพอผมไม่ทำอะไรเพิ่มให้ก็เลยมาแอบอัดเสียงแทนตลอดเวลาผมมีทั้งแม่บ้านน้องชายที่ดูแลรู้เห็นตลอดเพราะว่าไม่เคยคุยโทรศัพท์โดยที่ไม่เปิด speakerphone ส่วนที่ผมพูดว่าเข้าใจผิดคิดไปเองไม่ได้หมายถึงว่าเข้าใจผิดที่เขารักผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะกลับไปคบหาอะไรทั้งสิ้นแต่หมายถึงผมเข้าใจผิดว่าเขาจะตายในตอนแรกเพราะในตอนหลังเนี่ยมาพูดว่าอาจจะตายเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะตายสักหน่อยทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือความจริงที่ไม่เคยพูดและผมเนี่ยก็พิมพ์ไม่เก่งอธิบายไม่เก่งพยายามที่จะปิดบังบางเรื่องเอาไว้ทำให้คนงงทั้งหมดเนี่ยมีเท่านี้เลยครับเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมชี้แจงทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วผมก็จะลบนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงเรื่องตลกเท่านั้นเองแล้วก็รกหูรกตาที่จะต้องเห็นเรื่องราวของคนป่วยปลอมและยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมอธิบายนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมก็มีความสุขดีดูแลสัตว์แต่ว่าผมเองถูกรบกวนตลอดตลอดเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมอยากจะให้หยุดพยายามโทรมาหรือว่าข้อความมาผมรู้สึกเหมือนถูกคุกคามและการรบกวนผมเนี่ยก็เหมือนกับรบกวนสัตว์ด้วยเพราะว่าผมเนี่ยรักสัตว์ร้ายพวกนี้เหมือนใช้ลมหายใจเดียวกันผมได้กินมันก็ได้กินผมได้นอนมันก็ได้นอนแล้วถ้าผมล้มป่วยเป็นอะไรไปเนี่ยก็จะไม่มีใครดูแลพวกมันได้ไม่นึกถึงคนเนี่ยก็ให้นึกถึงสัตว์ก็ยังดีและที่ขู่ว่าจะฟ้องผมผมยินดีฟ้องมาเลยแต่ถ้ามีอะไรไม่เป็นความจริงหรือมีคนพยายามมาคุกคามผมก็จะป้องกันตัวเองและฟ้องเหมือนกันโดยไม่รับคำขอโทษและผมก็ไม่สนว่าจะมีพอที่จะจ่ายหรือไม่เช่นกันครับพร้อมกับยังได้มีการแนบภาพแชทนะคะที่ทางด้านของคุณหมิวค่ะน้องสาวของคุณจอยนะคะได้ทักมานะคะว่าพี่อิวมีเรื่องจะถามโดยหนุ่มอิวนะคะก็ได้ระบุแคปชั่นอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่านี่คือหลักฐานที่เขาติดต่อมาหาผมตั้งแต่แรกผมเนี่ยไม่ได้โทรหาเขาก่อนนะครับเพราะเห็นว่าใช้รูปพี่สาวเขาตามมาด้วยการเล่าเรื่องต่างๆที่ผมเล่าไปข้างต้นและตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่เคยมีใครบอกให้ผมลบโพสต์เรื่องป่วยหนักให้กำลังใจหรือว่าถ้าเรื่องที่ผมรู้มามันไม่จริงก็ควรจะบอกให้ผมลบตั้งแต่แรกมีแต่โทรมาโวยวายที่ผมเนี่ยตัดสินใจลบโพสต์เปิดตัวแล้วก็รูปของพี่สาวเขาแล้ววันที่โทรมาเนี่ยผมก็มีคนอื่นอยู่ด้วยเขาก็ไม่ยอมจนผมเนี่ยต้องอ้างว่าทนายแนะนำให้ลบเขาถึงได้ยอมจบแล้วก็แอบแคปแชทเนี่ยไปลงแทนเพื่อที่จะแก้ต่างว่าลบเพราะว่าอย่างอื่นรวมไปถึงรูปของแมมมอนด้วยเขาก็โทรมาโวยวายให้ผมลบเพราะว่าคนจะเข้าใจผิดว่าผมเนี่ยคบกับลิลลี่อยู่และเขาบอกว่าผมลอยตัวไม่เดือดร้อนควรจะไปชี้แจงว่าคบกับใครที่ไม่ใช่ลิลลี่ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมีการโพสต์เปิดตัวอีกคนเนี่ยตามที่เขาต้องการเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังป่วยหนักกระทบจิตใจเขาโอ้โหท่านผู้ชมคะหลังจากนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าต้องตั้งสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีนะคะโดยหลังจากที่พี่อิวนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความข้างต้นไปค่ะทางด้านของคุณจอยนะคะอดีตคนรักค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะเธอก็ได้ปิด account ของเธอเป็นส่วนตัวนะคะล่าสุดเธอได้ออกมาเคลื่อนไหวยาวเหยียดเลยค่ะขอชี้แจงในมุมของตัวเองบ้างนะคะโดยระบุว่า ขอบคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจนะคะ แล้วอยากจะขอบคุณมากๆเลย คือคนที่ออกมาปกป้องมาเห็นใจซาบซึ้งใจขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ได้เห็นหมดทุกคนนะคะ แล้วจอยเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ แค่คนที่เรารักเนี่ยเข้าใจก็สบายใจแล้วค่ะ ส่วนเรื่องที่หมิวไปโพสต์เป็นความจริงทั้งหมดค่ะหมิวไม่เคยโทรไปหาใครก่อน คุณเอารูปไปใส่ในเพลงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหมิวทักไปว่าทำไมถึงนำรูปนั้นไปใส่ในเพลงงงมากเพราะว่าเลิกกันไปตั้งนานแล้ว ส่วนที่บอกว่ามาแก้ตัวให้แล้วนะ จริงๆเนี่ยคนที่โพสต์นั่นแหละเป็นต้นเรื่องให้คนเนี่ยมาโยงว่าเป็นมือที่สามแอบกลับไปคบกันตอนไหนโดนคนด่าทั้งๆที่อยู่เฉยๆก็ต้องออกมาแก้ปกตินะคะ ส่วนเรื่องการอัดคลิปเสียงเพราะมีคนหาว่าไม่ใช่เขาเป็นคนโพสต์เพราะเราก็ไม่รู้เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องโพสต์เลย ก็เลยนำมาใช้เพื่อยืนยันว่าใครเป็นคนโพสต์เพราะคุณบอกว่าทำยังไงก็ได้หมิวเพื่อปกป้องจอยทุกอย่างเนี่ยต้องมีหลักฐานไม่ใช่ฟังแค่ลมปากแล้วก็มาพิมพ์ค่ะเพราะบางคนไม่มีหลักฐานก็ไม่เชื่อพอมีหลักฐานก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีแต่ถ้าทุกอย่างที่ทำที่พูดคือความจริงก็ต้องว่ากันไปตามนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเป็นความจริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลยค่ะจอยไม่เคยคุยไม่เคยรับสายไม่เคยติดต่อกันมานานมากแล้วจริงๆเนี่ยคือบล็อกไปหมดเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรมาและจอยเนี่ยก็ไม่เคยติดต่อไปก่อนค่ะไม่เคยคุยกันเลยแต่บอกผ่านหมิวมาว่าให้จอยรับสายหน่อยมีเรื่องจะปรึกษาแต่ก็ไม่ได้รับสายนะคะมีหลักฐานค่ะแต่ออกมาโพสต์เรื่องราวอะไรขนาดนั้นมันเกินจริงสุดๆเลยในขณะที่เราเนี่ยอยู่เฉยๆใช้ชีวิตปกติมาโดยตลอดบางครั้งฟังความข้างเดียวเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไปเชื่อกับเรื่องอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเหรียญเนี่ยมีสองด้านเสมอคนเราเนี่ยมีเหตุผลแล้วก็มุมมองต่างกันเป็นธรรมดาค่ะแล้วที่คุณบอกว่ามาแก้ตัวให้แล้วนะการที่คุณไปโพสต์เนี่ยเราไม่ได้รับรู้เรื่องก่อนเลยค่ะเป็นลูกผู้ชายก็ควรจะยอมรับแมนๆค่ะเพราะว่าโพสต์ของคุณเนี่ยทำให้ทัวร์มาลงที่เราไม่ใช่ไม่พอใจอะไรแล้วก็ไปทำเพลงด่าเข้าไปทั่วไม่เอานะคะไม่น่ารักเลยลูกผู้ชายตัวจริงน่ะเขาจะไม่ออกมาด่าผู้หญิงเสียหายหายหรือเอาแฟนเก่าแฟนปัจจุบันคนนั้นคนนี้เนี่ยไปพูดหรือว่าไปด่าให้ใครฟังนะคะหวังว่าคุณจะมีวุฒิภาวะมากพอค่ะและเรื่องมะเร็งเนี่ยหมิวก็ไม่เคยพูดค่ะแล้วก็ไม่ได้ป่วยเป็นโรคนี้นะคะเรื่องค่าบ้านเนี่ยก็ไม่จริงและที่บอกว่าต้องพาไปหาหมออะไรเนี่ยก็ไม่จริงเป็นอะไรไปหาหมอเองได้ค่ะไม่เคยให้ใครต้องมาเดือดร้อนส่วนเรื่องรับงานเนี่ยคุยกับหมิวว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังเป็นกระแสก็ให้เขารับงานไปสิซึ่งพูดแบบหวังดีก็ผิดการรับงานเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยเพราะว่าไม่ได้คุยกันอยู่แล้วไม่เคยคุยกันเลยแล้วก็ไม่เคยอยากจะไปเจอด้วยยืนยันอีกครั้งว่าไม่เคยติดต่อไปก่อนแล้วก็ไม่คิดที่จะกลับไปคบอยู่แล้วค่ะแต่งเพลงก็พอไม่แต่งเรื่องนะคะคนเราเนี่ยทำอะไรรู้ดีอยู่แก่ใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงเราไม่เคยไปมีปัญหาอะไรเดือดร้อนคุณสักครั้งเราไม่ได้ไปบังคับให้ใครมาทำอะไรให้เราหรอกนะคะจอยบริสุทธิ์ใจทุกเรื่องค่ะอยู่ดีๆปัญหาก็มาได้ยืนยันได้นะคะว่าจอยไม่ได้มี account ปลอมเฟซปลอม TikTok ปลอมไปด่าไปว่าใครแน่นอนขอบคุณทุกๆคนที่เข้าใจนะคะเราใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันดีกว่าค่ะ และยังค่ะท่านผู้ชมค่ะยังไม่จบนะคะ หลังจากที่คุณจอยได้ออกมาโพสต์ชี้แจงค่ะ ด้านพี่อิวนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้ง โดยได้เป็นการโพสต์ภาพแชทบทสนทนานะคะ กับบุคคลคนหนึ่งค่ะ ที่คาดว่าบุคคลในแชทนะคะ น่าจะเป็นคุณหมิวน้องของคุณจอยนะคะ โดยในโพสต์นี้ค่ะระบุข้อความเอาไว้ว่าโพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายที่ผมจะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมจะมายืนยันว่าผมรับรู้มาตลอดว่าคือมีเนื้อร้ายอยู่ในรังไข่เป็นมะเร็งที่จะต้องดูชัดๆว่าเป็นที่ปากมดลูกหรือว่ารังไข่กันแน่ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยรายละเอียดอาการป่วยเนี่ยเป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์เขาแจ้งว่าคนป่วยเนี่ยไม่ยอมไปรักษาต่อแต่ถ้าผมเนี่ยเป็นคนไปคุยก็น่าจะช่วยได้ อาจจะยอมฟังในตอนแรกเนี่ยผมก็เลยโทรไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่คนป่วยเนี่ยไม่มีการตอบรับ เขามาบอกว่าที่ไม่รับเนี่ยเพราะว่าต้องการคุยต่อหน้าเท่านั้น ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางไป ผมทิ้งหมาป่าไปไม่ได้ ผมจึงแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้พาคนป่วยมาเจอผมที่นี่แทน ผมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปกลับให้เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท เพราะผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเคลื่อนย้ายลำบากยุ่งยาก และอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงก็เลยเผื่อไปให้ ไม่ใช่เป็นการจ้างหรือว่าการหลอกล่อมาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่ใดๆเลย ทุกข้อความของผมเป็นการแสดงความห่วงใยไม่ใช่การง้อให้กลับมาเป็นแฟนกัน เพราะว่าผมเข้าใจมาตลอดจริงๆว่าคนป่วยมีอาการหนักการใช้ชีวิตร่วมกันแบบแฟนเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ผมจึงไม่ได้คิดที่จะกลับไปคบ ผมอยากแค่เพียงอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจ ความรักแบบหนุ่มสาวระหว่างผมกับเขามันผ่านไปแล้ว ผมทำทุกอย่างพูดทุกอย่างให้เขารู้สึกดีขึ้น มีกำลังใจในยามที่เขาป่วย และผมย้ำผ่านน้องสาวเขาอยู่ตลอดว่าณจุดนี้ผมมีความสุขแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกัน แต่หากว่าเรื่องราวอาการป่วยของเขาไม่ได้เป็นความจริง ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่เขาหายป่วยไวและจะมีชีวิตที่ยืนยาวอยู่ต่อไปยินดีด้วยนะครับ โดยรายละเอียดในแชทดังกล่าวนะคะ เป็นบทสนทนาของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ โดยทางฝั่งบุคคลหนึ่งนะคะที่ส่งข้อความมาค่ะ บอกว่ามันก็อยากรู้แหละเหมือนแบบอยากกลับมาตอนไหนก็มา ซึ่งทางด้านของคุณอิลสลิกนะคะก็ได้ตอบกลับไปว่างั้นพี่รออยู่แหละไปเนี่ยเดี๋ยวเสียฟรีมันมีคนอื่นไปด้วยทีมงานทีมอารักขาสงสารเขาดูคุณจอจานเนี่ยก็แข็งแรงปกตินะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าเกิดว่าป่วยหนักเนี่ยแกคงไม่มานั่งเล่นเน็ตหรอก ขนาดพี่นี่ถ้านิดนึงไม่สบายก็ไม่เล่นแล้วนะกดไม่ไหวตอนแรกเนี่ยก็เห็นว่าแกป่วยแหละก็เลยคิดว่าจะไปเยี่ยมกับเอาของไปฝากให้ แล้วก็กลับเลย แต่ก็คงปกติแล้วล่ะดูไม่ได้เป็นอะไรเลยน่าจะแข็งแรงอยู่ ขณะที่หญิงสาวคนดังกล่าวก็ได้ตอบกลับมานะคะว่าได้กินยาดีขึ้นแค่มีก้อนเนื้ออะไรเฉยๆไม่อัลตราซาวด์อาการตอนนี้ก็แค่ฉี่บ่อย และหนุ่มอิลสลิกนะคะก็ยังได้ลงแชทก่อนหน้านี้เพิ่มด้วยนะคะโดยได้ระบุข้อความอธิบายนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่าแล้วข้อความด้านบนก่อนหน้านี้แล้วก็ด้านล่างลงไปอีกเนี่ยคุยอะไรกัน เจ้าตัวนะคะบอกว่าผมเนี่ยเอามาให้ดูแล้วนะครับข้อความนี้คือข้อความสุดท้ายที่เคยติดต่อน้องคนนี้ครับไม่มีการติดต่ออื่นใดมาจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งข้อความด้านบนนะคะที่หนุ่มอิลสลิกแคปมาลงค่ะก็คือเป็นแชทบทสนทนานะคะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของหญิงสาวคนดังกล่าวนะคะที่คาดว่าน่าจะเป็นคุณหมิวค่ะน้องสาวของคุณจอยทักมานะคะขอให้ทางคุณอิลสลิกค่ะช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็ได้โทรคุยกัน ซึ่งดูได้จากภาพประกอบเลยนะคะในแชทค่ะซึ่งฝ่ายหญิงนะคะพิมพ์มาบอกค่ะว่าใครบางคนเนี่ยไม่อยากคุยกับอิลสลิกนะคะขณะที่คุณอิลสลิกค่ะก็ตอบกลับไปนะคะว่า ง่ายๆ ถ้าเขาไม่คุยพี่ไม่โอน แล้วแต่เขาเลย ถ้าคุยดีๆเนี่ยพี่โอนเลยเงินจิ๊บจอยมากท่ามกลางเหล่าคอมเมนต์นะคะที่แห่สงสัยค่ะว่าหรืองานนี้คนกลางค่ะที่เป็นคนสื่อกลางเนี่ยระหว่างคุณ ILLSLICK และคุณจอยเนี่ยมีการสื่อสารอะไรที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ บางคนถึงขั้นตั้งข้อสงสัยว่า หรือเอาชื่อของคุณจอยมาแอบอ้างค่ะ ขณะที่ต่อมาในเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะคะ คุณจอยค่ะก็ออกมาโพสต์สวนกลับนะคะว่าคุณจะแมนกี่โมงคะและความห่วงใยของคุณเนี่ยคืออะไรคะจริงๆแค่ขอโทษเคลียร์กันมันก็จบตั้งแต่โพสต์นั้นแล้วแต่ว่าคุณไม่จบแค่โพสต์เนี่ยก็ทำให้เราเสียหายแล้ว แต่ทำเพลงมาด่ามาโจมตีเราแบบนี้ทั้งๆที่เราไม่เคยคุยกันเลย เราก็เป็นลูกที่มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมีสังคมนะคะ เราเสื่อมเสียมาครั้งที่สามแล้วค่ะ คุณจะโพสต์ด่าหรือว่าจะแต่งเพลงมาด่าควรที่จะคิดหน่อยนะคะ คิดเยอะๆค่ะ คุณไม่ควรที่จะมาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะคะ ราชาเนี่ยเขาไม่มีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์เลยหรอคะ และนี่เป็นแชทของวันอังคารที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวนะคะ คุณจอยค่ะได้ลงภาพที่คุณ ILLSLICK นะคะ ส่งข้อความมารัวๆค่ะว่าเตงนี่เบอร์เขานะ เขามีเรื่องอยากจะขอคำแนะนำเขาบอกทุกคนไปแล้วนะ ทั้งชีวิตเขามีแค่เตง เขารักแค่เตง ต่อไปนี้เนี่ยไม่มีการเข้าใจผิด อีกทั้งยังได้มีการแคปภาพนะคะ สายที่ไม่ได้รับค่ะของเบอร์ที่มีชื่อว่า ILLSLICK ซึ่งเบอร์นี้ค่ะพยายามที่จะโทรหาคุณจอยหลายครั้งนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับสายค่ะ ทั้งนี้คุณจอยก็ยังได้คอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าจอยไม่แน่ใจว่าการสื่อสารทั้งฝั่งของเราและฝั่งของเขาที่สื่อสารให้คนกลางนะคะ อาจจะเป็นคนละอย่างหรือเปล่า เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นคนกลางก็อึดอัดใจ ทางนี้เนี่ยพูดอีกแบบนึงทางนั้นพูดอีกแบบนึง แล้วคนกลางเนี่ยอาจจะไปพูดแบบรักษาน้ำใจฝั่งเขา แต่ก็ไม่ได้พูดเกินหลักความเป็นจริง เพราะคนกลางก็เป็นคนที่ปกป้องหน้าให้เขาตอนโพสต์แรก แต่เขาเนี่ยมาโมโหเรื่องคลิปเสียง มิวก็เลยจะให้เขาเนี่ยออกมาอธิบายเอง เพราะว่าเคยเป็นพี่ที่สนิทกัน เคยอยู่ด้วยกัน เคยไปเที่ยวด้วยกัน แต่เขาก็ไม่ควรจะมาโจมตีเรา โพสต์ไม่พอแต่แต่งเพลงมาด่าใส่สีตีไข่มันเกินไปมาก คนที่บอกว่าจะปกป้องห่วงใยสุดท้ายแต่งเพลงด่า โอ้โห ท่านผู้ชมคะงานนี้เดือดสุดๆค่ะ พีคในพีคในพีคอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ สุดท้ายเรื่องจะใหญ่ไปถึงการฟ้องร้องดำเนินคดีกันจริง ๆ หรือเปล่านะคะ หรือว่าทั้งสองฝ่ายค่ะ อาจจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อนเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ขอให้พูดคุยนะคะ แล้วก็ตกลงจบเรื่องนี้กันได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ